ต้องบอกก่อนนะนางมีรายได้ไม่ธรรมดานะหนุ่มๆที่จะเข้ามา support นางหรือเข้ามาขอซื้อบริการอ่ะคุณเลิกคิดได้เลย
เคยถอดครั้งเดียวคือตอนไลฟ์สดอาบน้ำแต่เห็นไกลมากเลยค่ะคลิปหลุดคือจะเป็นคลิปนั้น
อยากรู้นายแบบเวลาซื้อกินคุณทำยังไง
ถ้าก่อนช่วงโควิดหนูจะไปบาร์โฮสค่ะหนูเหงาอะค่ะโกจ่ายคืนนึงก็เยอะอยู่นะ
ประมาณ
<laughs> ประมาณ2-3 หมื่นค่ะ
คนชอบอะไรที่มันเป็น18 บวกสองแง่สองง่าม
หนู ใช่ ถ้าเกิดกลุ่มลับทั่วไปเดี๋ยวนี้จะเป็นผู้หญิงที่ช่วยตัวเองหรือว่าเป็นกลุ่มที่แบบน้องออยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับเวลาไลฟ์สดมีคนมาขอซื้อบริการมีบ้างไหม
โอ้โหเยอะมากอะ
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง KoBoyKrush ครับ ตอนนี้คุณอยู่ในการเลี้ยงชีพครับ และวันนี้ขอต้อนรับน้องเรวดี หรือเป็นที่รู้จักกันในชื่อ
มีนาสายครางค่ะสวัสดีค่ะโก
สวัสดีครับน้องมีนาครับโกบอยครับ ต้องบอกก่อนนะครับน้องมีนาเนี่ยผมเนี่ยรู้จักกับน้องมาเป็นเพื่อนใน Facebook เนี่ยในวันเปิดหนังของคุณบี้
เปิดตัวหนังค่ะ
น่าจะ 2-3 ปีนะเนาะประมาณ
ค่ะ
2-3 ปีแล้วมีนาถามหน่อยก่อนที่จะมาคุยเรื่องอาชีพตัวหนูเนี่ยพื้นฐานครอบครัวก่อนเราพ่อแม่อยู่ด้วยกันไหมเป็นคนที่เท่าไหร่อะไรยังไง
หนูก็พ่อเสียไปตั้งแต่ตอนมสองมีแม่คนเดียวค่ะ
อือฮึ
แม่เพิ่งมีแฟนใหม่ได้ไม่กี่ปีเนี่ยแหละค่ะหนูเป็นลูกคนที่สองมีพี่สาวหนึ่งคนค่ะ
แล้วพี่สาวตอนนี้ทำอาชีพอะไร
พี่สาวตอนนี้ก็เปิดร้านกาแฟที่บ้านที่บ้านหนูเปิดร้านอาหารค่ะ
บ้านคุณเป็นคนจังหวัดอะไรนะครับ
เป็นคนจังหวัดเพชรบุรีค่ะ
มีนาจบอะไรมาเรียนจบอะไรมา
หนูจบบัญชีค่ะ
จบปริญญาตรี
ใช่ค่ะ
มีนาทำอะไรถึงเข้าไปในอาชีพนี้ได้เนาะ
คือหนูต้องเล่าก่อนว่าตั้งแต่พ่อหนูเสียก็คือที่บ้านหนูอะเป็นหนี้เยอะแล้วแม่หนูก็จะให้หนูเลิกเรียนตั้งแต่จบม.6
ครับ
จะให้ไปหางานทำเพื่อเอาเงินมาช่วยใช้หนี้ที่บ้านอะไรอย่างเงี้ย
ก็แปลว่าตอนนั้นบ้านประสบปัญหาเรื่องของการเงิน
ใช่ค่ะเพราะว่าแม่ก็หาเงินคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยหนูก็บอกไม่เอาอะหนูชอบเรียนหนูอยากเรียนหนูก็เลยออกจากบ้านมามหาลัยนี้มามหาลัยนี้ก็คือตอนเข้าอะมันไม่ต้องเสียเงินอะไรเลยสักบาทแล้วเราก็ได้ชุดนักศึกษาฟรีอะไรเงี้ยเราก็เลยตัดสินใจมาเรียนที่มหาลัยนี้แล้วเราก็หาเงินยืมเพื่อนบ้างขอญาติญาติทางแม่บ้างเพื่อมาส่งตัวเองแล้วพอตอนหลังเราก็พอหาลู่ทางแบบไปเป็นเอ็กต้าปรบมืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีเงินมาเรียนตอนนั้น
อืม ครับ อือฮึ อืม อ๋อ
Facebook เพิ่งเข้ามาค่ะ Facebook เพิ่งดังเพื่อนหนูก็ชวนอัดคลิปตอนนั้นเพจยูไลท์อะค่ะดังที่ว่าคนชอบเอาคลิปไปลงอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อือฮึ เออเออเออ
เพื่อนหนูก็เลยชวนอัดคลิปมันบอกว่า เนี่ยมึงลองค้างให้ฟังหน่อยดีค้างแบบตามพี่คนเนี้ยอะไรอย่างเงี้ยตามหนังโป๊อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เหรอ
หนูก็เลยค้างแล้วเพื่อนมันก็เลยอัดคลิปไว้แล้วมันก็ส่งไปให้ทางเพจยูไลท์แล้วก็เลยดังค่ะ
แค่นั้นเอง
ใช่ค่ะ
คนจะดัง มันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ
น่าจะเป็นยุคนั้นน่ะไม่ค่อยมีผู้หญิงที่จะกล้าโชว์หรือกล้าแสดงออกในเรื่องแบบเนี้ยค่ะ
หนูทำแบบนี้มากี่ปีแล้วอาชีพหนู
โหถ้านับตั้งแต่สมัยมหาลัยน่าจะ7 ปีแล้วมั้งคะ
7 ปีเนาะ
ใช่ค่ะ
สมัยนั้นก็แปลว่าน่าจะไลฟ์สดเพิ่งจะเริ่ม
ไลฟ์สดเพิ่งจะเริ่มตอนหนูอยู่ปี3ปี4นี่แหละค่ะ
อ๋อไลฟ์จริงๆไลฟ์สดมันมีมาประมาณ 3-4 ปีที่ผ่านมานี่ป่ะ
ใช่ค่ะ4-5 ปีประมาณนี้
อ๋อตอนนั้นก็เริ่มดังจากไอ้คลิปคลางนั่นเหรอ
อ่ะค่ะคลิปค้างก็ดังแล้วแล้วพอตอนเริ่มมามีไลฟ์สดเนี่ยเมื่อก่อนไลฟ์สดเราจะทำอะไรก็ได้โชว์อะไรก็ได้มันยังไม่โดนแบนใช่ไหมคะ
ครับ อ่าฮะ
แล้วหนูอ่ะก็ไลฟ์สดแบบถอดเสื้อใน
หืม
ถอดเสื้อในแต่หนูหันหลังนะคะ
อ่า
แล้วคนดูตอนนั้นนะคะประมาณ200,000กว่าคน
สดๆเลยนะดูนะตอนนั้นนะ
ใช่ไลฟ์คนณตอนนั้นอ่ะสดๆยอด
เกิดอะไรขึ้นวิธีการไลฟ์สดของคุณคุณทำยังไง
หนูก็เต้นเซ็กซี่ยั่วๆเพราะตอนนั้นยังไม่มีใครทำแบบนี้เลยหนูแทบจะเป็นต้นกำเนิดที่ทำแบบนี้
ไอ้คนดูอ่ะ200,000ไอ้คนด่าเท่าไหร่อยากรู้
ค่ะ คนดู200,000คนด่าน่าจะ150,000เลยค่ะ
บ้าจริงใช่ไหมใช่ป่ะ
<laughs> จริงค่ะคนด่าแบบเยอะมาก
มันเกิดอะไรขึ้นคนมันรับไม่ได้หรือว่ายัง
คนมารับไม่ได้ด้วยความที่เมืองไทยเป็นเมืองพุทธ <laughs> คนมันรับไม่ได้อะไรอย่างนี้อยู่แล้วแต่ผู้ชายก็เขาก็จะชอบดู
ครับ อืม ครับ
ส่วนใหญ่ผู้ชายที่ด่าก็น่าจะมีแค่1%ค่ะนอกนั้นก็จะชอบ
ชอบหมดใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เกิดยังไงเขาเราตอนนั้นสมัยนั้นตอนที่ทำคลิปแรกที่ปล่อยไประหว่างคลางกับไลฟ์สดที่หันหลังอ่ะ
ไลฟ์สดถอดชุดชั้นในแล้วหันหลังแล้วก็คลางด้วยคนมันก็เลยแบบจะพิมพ์ขึ้นมาคลางชื่อหน่อยคลางชื่อหน่อยอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยเป็นต้นกำเนิดของคลางชื่อหน่อย
อ๋อไอ้ที่คลางชื่อหน่อยนี่มาจากคุณเหรอ
ใช่ใช่มาจากหนูค่ะค่ะ
ต้องถามแล้วแหละมีแฟนครั้งแรกอายุเท่าไหร่
มีแฟนครั้งแรกนะคะตอนมสองค่ะ
เสียตัวครั้งแรกตอนอายุเท่าไหร่
ก็มสองนั่นแหละค่ะ
ม.2
ใช่ค่ะ
เกิดอะไรขึ้น
เกิดอะไรขึ้นเหรอคะก็ถ้าให้พูดตรงๆตอนช่วงมสองมสามเนี่ยมันเป็นช่วงที่ติดเพื่อนติดผู้ชายอะไรเงี้ยหนีออกจากบ้านไปบางทีก็ไม่ได้ไปเรียนโดดเรียนอะไรเงี้ยค่ะไปกับผู้ชายก็มีแฟนอะเด็กๆผู้ชายไม่ได้หลอกหรอกค่ะเราก็เต็มใจไปเองอะตอนที่เราไปเราก็ไม่ได้คิดว่าจะต้องมีอะไรกันนะเราก็แค่แบบอยากอยู่กับแฟน
จริงเหรอผู้ชายหลอกไปเหรอหรือว่าอะไรยังไง อืม อยากอยู่กับเขา
ใช่ค่ะ
เกิดอะไรขึ้นในวันนั้นเล่าเหตุการณ์หน่อยเพราะอย่างน้อยๆก็สอนน้องๆ
เกิดอะไรขึ้น ค่ะอันมันไม่ดีนะคะน้องๆไม่ควรทำตามคือตอนนั้นน่ะเราก็คุยอยู่กับตอนนั้นยังไม่ได้คบนะคะกับผู้ชายคนนั้นน่ะเป็นคนแถวแถวหมู่บ้านเนี่ยค่ะก็แบบมาจีบแล้วก็คุยกันแล้วตอนคืนน่ะเพื่อนหนูก็ชอบแบบเพื่อนหนูก็มีแฟนก็ชวนแบบให้หนีออกจากบ้านอ่ะไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยใช่แล้วเพื่อนหนูอะมันก็อยู่กับแฟนแล้วมันก็เลยปล่อยให้หนูอะอยู่กับผู้ชายคนที่หนูคุยแล้วผู้ชายคนนั้นก็เลยบอกว่าเออเดี๋ยวไปเอาของที่ห้องเพื่อนเป็นเพื่อนหน่อยสิ
เออเออ อืม ไปเที่ยว แผนมันแผนผู้ชายแล้วกูดูออก
เออ แล้วทีนี้หนูก็เลยว่าโอเคก็ลงไปเอาของเดี๋ยวรออยู่บนรถอะไรเงี้ยมันก็บอกว่าไม่เอาก็ลงไปด้วยกันอะไรเงี้ยหนูก็ลงไปปุ๊บมันก็ยึดหนูเลยค่ะยึดแล้วก็ถอดกางเกงหนูอะไรเงี้ยหนูก็ร้องไห้แล้วแบบเราครั้งแรกอะเลือดก็ออกหนูก็ไม่เข้าใจว่าทำไมแบบเอ้ยถึงมีเลือดเราประจำเดือนก็ไม่ได้เป็นอะไรอย่างเงี้ย
เออ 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 ครับ
หนูก็เลยร้องไห้แล้วก็แบบผลักผู้ชายคนนั้นออกไปแล้วก็วิ่งเข้าห้องน้ำค่ะเขาก็เลยไปส่งบ้านเพราะเห็นหนูร้องไห้หนักมาก
อ่า แล้ววันนั้นฟ้องแม่ไหมได้ฟ้องแม่หรือว่า
ไม่ฟ้องค่ะ
ทำไมถึงเลือกที่จะไม่ฟ้องแม่
ก็หนูกลัวมันเป็นเรื่องใหญ่ค่ะเพราะว่าผู้ชายคนนั้นมันอยู่ในหมู่บ้านหนูแล้วแม่ก็รู้จักอะไร
แล้วเรารักเขาด้วย
ไม่ได้รักค่ะคนนั้นแค่คุยส่วนหลังจากคืนนั้นมาหนูก็ไม่ติดต่อผู้ชายคนนั้นอีกเลยแล้วพอสักแป๊บหนึ่งหนูก็มีแฟนคนที่คบ8
อืม
ปีเนี่ยค่ะ
ถามความสัมพันธ์หน่อยดีในเรื่องของคนที่เป็นครั้งแรกของเรากับคนที่เราคบกันเราให้ความสำคัญจากตรงไหน
ให้คนที่อยู่กับเราดูแลเราให้หนูให้ความสำคัญคนนั้นมากกว่า
ไม่ได้เก็บมาคิดเป็นปมในใจว่าไอ้นี่คือเป็นผู้ชายครั้งแรกเป็นอะไรเงี้ย
ก็มีคิดบ้างนะคะที่ว่าครั้งแรกของเราทำไมเราไม่ให้คนที่แบบเรารักจริงๆเราชอบจริงๆอะไรอย่างเงี้ยวันนั้นคือเราแค่ลองคุยเราไม่ได้ชอบ
อือฮึ แต่เราพลาดในวันนั้นนะจริงๆต้องบอกว่าหนูเองหนูก็ไม่ได้พร้อมที่จะแบบจะให้เขาแต่วันนั้นเกิดเสือกมีไปทำอะไร
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วเราหนีออกจากบ้านมาตอนคืนด้วยเราจะไปบอกแม่ก็ไม่ได้ไงคะแม่ก็ไม่รู้ว่าเราหนีออกจากบ้านไปตอนกลางคืน
อ๋อ ตอนนั้นถ้านั้น12หนูก็น่าจะอายุประมาณสัก14
14
ถามว่าเร็วไหมกับการมีเซ็กหรือมีเพศสัมพันธ์ครั้งแรกอายุ
เร็วค่ะถือว่าเร็วค่ะ
เร็ว รู้สึกเสียใจมาทุกจนทุกวันนี้ไหม
ถามว่ารู้สึกเสียใจไหมก็ไม่ได้ถึงกับเสียใจค่ะแต่รู้สึกว่า
อืม
ถ้ามีโอกาสกลับไปเราอยากจะให้อายุมากกว่านี้อีก
ใช่เราโตกว่านี้หน่อยถามหน่อยมีนาชีวิตตอนคบมาไอ้คนนั้นเลิกไปคบคนที่สองชีวิตคุณ8
ใช่ค่ะ
ปีมันเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงวันนั้นถึงเลิกกันมา
อืผู้ชายคนนี้คือ ดีกับหนูมากค่ะ
อือฮึ
แต่ช่วงแรกแรกๆที่คบกันเนี่ยก็ด้วยความเป็นเด็กแล้วเขาอยู่โรงเรียนเก่าอยู่โรงเรียนเดียวกับแฟนเก่าเขา
อือฮึ
แล้วมันก็ยังแบบตัดกันไม่ขาดอะไรอย่างเงี้ยเออหนูก็จับได้ว่าเขาก็กลับไปมีอะไรกันแต่สุดท้ายผู้ชายก็เลือกหนูก็เลยคบกันมาถึง8 ปีแล้ว
อืม
ทีนี้มาเลิกกันตอนอยู่ช่วงมหาลัยแล้วมันห่างกันหนูก็ไม่ค่อยได้กลับบ้านเพราะหนูก็ไม่ได้คุยกับแม่เลยจนหนูทำงานหาเงินให้เขาได้หนูถึงกลับมาคุยกับแม่ค่ะ
เออ
หนูถึงได้กลับบ้าน
ไม่เข้าใจคือ
คือหนูอ่ะหนีออกจากบ้านเพื่อมาเรียนมหาลัยใช่ไหมคะ แล้วหนูก็ไม่เคยติดต่อที่บ้านกลับไปเลย
เออ
ไม่ได้คุยกับแม่เลยจน
เป็นเวลา
เป็นเวลาน่าจะ4-5 ปีได้ที่เรียนมหาลัยใช่ค่ะ
บ้า แล้วแม่คุณไม่ตามหาคุณบ้างเลยเหรอลูกสาว
เขารู้ว่าหนูอยู่ไหนค่ะ
เออ
ก็มีคุยกับพี่สาวพี่สาวก็จะไปบอกแม่บ้างว่าหนูแบบอยู่ไหนอะไร
คนเป็นหัวอกผมกำลังจะมองว่าไอ้เหี้ยกูเป็นลูกกูอะอยู่ๆแม่งเป็นผู้หญิงแล้วหายไปอ่ะได้ของเงินแม่ไหม
ไม่ค่ะไม่ได้ขอเงินติดตัวสักบาท
แล้วหนูหาเงินมาจากไหนตรงนั้น
ตอนนั้นยืมเพื่อนค่ะเพราะเพื่อนมีบ้านอยู่ที่กรุงเทพ
ครับ
เพื่อนที่มาจากเพชรบุรีด้วยกันนะคะ
อืม
ก็เลยแบบเพื่อนก็ support
ผมถามหน่อยดิเพื่อนเราอ่ะมันจะมีสักกี่คนที่เขา support ระยะเวลาคุณ5 ปีให้ที่อยู่ให้ที่กินคุณ
ก็เป็นเพื่อนที่โตมาด้วยคือแม่เป็นเพื่อนกันแล้วก็โตมาอยู่ในหมู่บ้านเดียวกันแล้วก็โตด้วยกันมาตั้งแต่เด็ก
อืม
ค่ะก็เลย support กันมาตลอดจนทุกวันนี้ก็ยังอยู่ด้วยกันนะคะ
ผมว่าในส่วนหนึ่งที่แม่อาจจะไม่ตามและปล่อยให้คุณไปก็คือ เขาอาจจะมองว่ารู้ว่าคุณอยู่ไหน
ใช่ค่ะเขารู้
รู้ว่าคุณใช้ชีวิตตรงไหนมึงอยากไปเผชิญก็เผชิญ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะก็พอเราทำงานได้มีเงินให้เขา
อืม
อะไรเงี้ยก็บอกเขาว่าแบบเออหนูจบแล้วนะทำงานแล้วนู่นนี่นั่นแล้วก็เอาเงินให้เขาก็เลยแบบ
อืม วันรับปริญญาแม่ไปปะ
ก็หนูไม่ได้รับค่ะเพราะหนูไม่อยากแบบไม่อยากไปแต่งหน้าเช่าชุดหรืออะไรเงี้ยก็คือจบก็คือจบ
อ๋อ เงินก้อนแรกที่เอาไปให้แม่คือค่าอะไร
ก็ที่ไลฟ์สดได้เนี่ยแหละค่ะ
ไลฟ์สดเหรอ
ใช่ค่ะ
เริ่มจากไอ้วันนั้นไอ้คางที่ไปปล่อยเสียงคางอยู่ในนั้นเนี่ยนะ
ใช่ค่ะใช่
แล้วจริงๆการที่ได้เงินจากก้อนนั้นใครติดต่อหนูมาแล้วหนูต้องทำอะไรยังไงเล่าให้ฟัง
แม่เป็นคนโทรหาหนูก่อนค่ะที่เขาบอกว่าเขาโทรมาด่าค่ะ
ครับ
ตอนที่เขาไม่เข้าใจตอนแรกเขาโทรมาด่าพอหลังจากนั้นไปปุ๊บหนูก็เลยโทรไปขอโทษเขาที่แบบหนูขึ้นเสียงใส่เขาเพราะว่าหนูก็ว่าเออทำไมแม่ไม่เข้าใจอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อือฮึ
หนูก็เลยโทรไปขอโทษแล้วก็ส่งเงินให้เขาบ้างค่ะเขาก็เลยเข้าใจตั้งแต่นั้นมาก็เลยคุยกัน
อือฮึ โอ้ ชีวิตแม่ไม่มีอะไรมากพ่อกับแม่ถ้าส่งเงินเข้าไปเดี๋ยวเขาเข้าใจ
<laughs> ใช่ค่ะใช่
<laughs> ชีวิตเคยยุ่งกับยาเสพติดไหมเจอพวก
ใช่หนูอยากจะบอกว่าหนูเป็นกลุ่มที่สุ่มเสี่ยงแบบจะติดยาเสพติดหรือเล่นยาหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างที่โกบอกเขาว่าไม่มีผู้ปกครองคอยดูแลแล้วเราใช้ชีวิตคนเดียวอยู่กับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย
ยาเสพติดเยอะ ครับ
แต่ว่าตั้งแต่เล็กจนโตอะแม่หนูสอนมาดีตลอดก็คือให้พูดจาเพราะกับผู้ใหญ่ให้มีสัมมาคารวะ
อืม อืม อืม
แล้วก็จะทำอะไรก็ได้ก็คือแม่เขารู้ว่าหนูเสียตัวตั้งแต่ช่วงมสาม
อุ้ยตาย
เขารู้เพราะ
มสองบอกแม่แม่
หนูเสียตัวมสองแต่เขารู้ตอนมสามไงคะ
อ๋อมันรู้ตอนมสามอ่ะโอ้โหไอ้นี่เราสำคัญแม่รู้แล้วเกิดอะไรขึ้นบ้าง
ใช่ค่ะ แม่เสียใจมากคือปลุกหนูมาตีเช้ากลางวันเย็นคือหนูต้องตื่นไปโรงเรียนอะตี 4เพราะว่ารถโรงเรียนมารับ6 โมง
เออ
แต่พ่อจะเข้ามาห้ามตลอดพ่อก็เสียใจแหละค่ะแต่พ่อก็ไม่เคยตีลูกเลยอะไรเงี้ยแต่แม่จะตีตลอด
อืม ใครคาบข่าวไปบอกแม่วะ
พี่สาวหนูเห็นหนูเข้าโรงแรมกับผู้ชาย
พี่สาวเห็น
ใช่แม่ก็รับไม่ได้ก็เสียใจอะค่ะ
อ่าฮะ
แต่พอตั้งแต่นั้นมาเขาก็คือเขาอยากให้จบมสามก่อน
ครับ
ค่ะเขาก็เลยแบบโกรธแต่พอหลังจากมสามปุ๊บเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรค่ะเรื่องที่มีแฟนอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ปล่อย
อืม ก็ปล่อย
แต่แค่แบบป้องกันนะลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาไม่ได้ว่า
อ่าฮะ ชีวิตมีแฟนถ้าจะพูดกันก็แค่คนเดียววะ
ถ้าเป็นแฟนที่คบจริงจังไม่ใช่คนเดียวค่ะประมาณ 5-6 คน
อืม บ้า
จริงๆค่ะพอเลิกจากคน8 ปีอะ
8 ปีตอนนี้คุณโทษที
พอตอนหนูมาอยู่มหาลัยหนูก็มีคบซ้อนด้วยไงคะแต่
คุณก็ไม่ธรรมดานะ
ใช่
คบซ้อนด้วยเหรอ
ค่ะ ใช่ค่ะ
คบยังไงอะคือแบ่งวิธีแบ่งของคุณ
ก็คือคนที่คบ8 ปีอะอยู่บ้านที่เพชรบุรีไงคะอยู่เขาอยู่เพชรบุรี
อ๋อ
เราก็ไม่ค่อยได้กลับไปไม่ได้กลับไปเจอเลยดีกว่าค่ะเขาก็มีหนูก็จับได้ว่าเขามีคนคุยอ้าวเราก็มีบ้างสิอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ อ๋อเหรอ
แต่คนที่หนูคบซ้อนหนูก็คบซ้อนมาประมาณ4 ปีเลยนะ
เราถือว่าเป็นแฟนป่ะ
<laughs> เป็นถือว่าเป็นละกันค่ะเพราะคบนาน
แล้วตอนที่คบกันโทษทีนะไอคนนั้นก็มีอะไรกันและคนที่คบซ้อนก็มีด้วย
คนที่คบ8 ปีไม่ได้กลับไปมีอะไรกันเลยค่ะตั้งแต่มาอยู่มหาลัย
แล้วคุณจะถือว่าเป็นแฟนกันได้ไงวะ
ก็เป็นแฟนยัง ยังเป็นเจ้าของ
ยังไม่ได้บอกเลิก
ใช่ค่ะยังเป็นเจ้าของยังโทรคุยกันอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่พอตอนสุดท้ายมันรู้สึกว่าเออแม่งเธอก็ไปมีคนของเธอเยอะแล้วก็เลิกกันดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย
ในระยะ8 ปีเขาผู้ชายเท่าที่เรารู้มามีแฟนกี่คน
ช่วงที่หนูมาอยู่มหาลัยอ่ะคือหนูก็จะมีเพื่อนอยู่นู่นก็จะคอยบอกตลอดว่าเออพวกผู้หญิงคนนี้ไปพวกผู้หญิงคนนี้ไปเปลี่ยนหน้าบ่อยอะไรเงี้ยเออหนูก็จะรู้ตลอดแล้วพอคนที่คบซ้อน4 ปีเขาโกหกเราว่าเขาจะไปดูบริษัทที่ต่างประเทศสรุปคืออีกวันหนึ่งมีคนส่งรูปให้ดูไปแต่งงานค่ะ
ว้าย
<laughs> ซึ่งหนูไม่เคยรู้เลยว่าเขามีแฟนมาตลอด4
โอ้โห
ปี
แล้วทำไงคุณทำไง
หนูก็คือแบบตกใจช็อกช็อกมาก
เออ
ช็อกแบบจะฆ่าตัวตายแต่แม่เข้ามาห้ามแม่เพราะแม่ก็รู้ว่าเราคบกับผู้ชายคนเนี้ยที่คบมา4 ปีอะ
เอาแล้วไอ้8 ปีนั่นนะ
แม่ก็รู้ค่ะ
แล้วตอน8 ปีกำลังจะงงว่าเลิกกับใครก่อนระหว่าง 8 ปีกับ 4 ปี
เลิเลิกกับ 8 ปีก่อนค่ะ
เลิกกับ8 ปีก่อนแล้วตอนนี้คือว่าเฮ้ยเอาละพอแล้วกูจะคบไอ้ตัว4
ใช่ค่ะ
ปีเนี่ยเป็นเรื่องเป็นราวแล้ว
ใช่ค่ะ
แล้วเขาไปแต่งงานที่ไหนเนาะ
เพชรบุรีค่ะ
โอ้ วันนั้นเรารู้แล้วทำไงต่อ
ก็คือแบบโหเสียใจมากก็คือเราอยากจะอยู่กับคนนี้แล้วเพราะว่าเขาอยู่กรุงเทพด้วยเขา support เราด้วยอะไรเงี้ย
ครับ ครับ อืมอืม
แล้วทีนี้พี่สาวกับแม่เราอะรู้มาประมาณเดือนนึงแล้วว่าเขาจะแต่งงานเพราะว่าเขา
เหรอการ์ดล่อนเลย
ใช่ค่ะ
ใช่ป่ะแต่เรายังโง่อยู่เรายังไม่รู้
ใช่ค่ะ เขาทางที่บ้านหนูอะคิดว่าเราเลิกแล้วเขาก็เลยไม่ได้บอกอะไรพอทีนี้หนูกลับบ้านพอดีวันที่เขาแต่งงานอะพอเขาก็รู้ว่าหนูรู้แหละ
อ่า
เขาก็กลับมาง้อบอกให้หนูไปเป็นเมียน้อยเขา
แล้วหนูโอเคไหม
หนูก็บอกว่ากราบตีนดิเดี๋ยวจะไปเป็นแต่ว่าเขาก็กราบนะแต่หนูก็ไม่ไป
เหรอคุณนี่แสบเนาะเออวันนั้นที่เรารู้กี่เดือนถึงจะมีแฟนใหม่
ใช่ จนมีแฟนใหม่ก็ประมาณเดือนหนึ่งค่ะหนูเป็นคนทำใจได้เร็ว
คุณแซ่บมากเนาะ ตอนนั้นคือคนคนนี้คุยไว้แล้วหรือว่าเพิ่งมาคุยเพิ่งมาดามใจคุณ
หนู เพิ่งมาดามใจค่ะเพราะว่าตอนที่หนูคบคน4 ปีหนูก็ไม่ได้คุยกับใคร
ก็ไม่ได้คุยกับใคร
ใช่ค่ะ
แล้วไปเจอเขายังไง
ไปเจอเขายังไงก็ไปร้านเหล้าตามมหาลัยนี่แหละค่ะแล้วไปเจอแล้วเขาเมาหนูก็ไปดูแลเขา
อือฮึ แล้วคุณไปดูแลเขายังไงคุณอยู่ๆคุณ
เขาเป็นเพื่อนของเพื่อนค่ะเป็นเพื่อนของเพื่อนแล้วกินเหล้าแล้วมาเจอกันแล้วเขาเมาแล้วหนูดูแลเขาอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อครับ อืม อืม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 
แล้วก็เลยได้เป็นแฟนกันถึงไม่ใช่ว่ามีอะไรกันนะคะหมายถึงว่า
ครับ อืม
เขาก็จำได้ว่าแบบเออเราเป็นคนดูแลเขาทั้งคืนนะเพราะว่าเพื่อนเขาทิ้งเขาหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยแบบเออชอบเราแล้วก็เลยคบกัน
อ่าฮะ แล้วคุณชอบเขาด้วยป่ะ
ก็ชอบค่ะก็ชอบ
ตอนนั้นคุณชอบเลยนะวันที่คุณไปดูแลเขาอะ
ก็วันที่ดูแลเขาเพราะหนูชอบเขาไงคะ
อ๋อแล้วเขาก็ชอบคุณด้วย
ใช่ค่ะ หนูไม่รู้ว่าเขาชอบเพราะว่าเขารู้สึกผิดที่ให้หนูดูแลหรือว่าเพราะอะไรอ่ะเพราะว่าตอนวันวาเลนไทน์หนูทำเซอร์ไพรส์ให้เขา
อ่าฮะ
แล้วพออีกวันหนึ่งเขาก็เอาตุ๊กตามาให้หนูแล้วพอเขาขับรถกลับไปเขาก็โทรมาบอกเรื่องหนูเลยบอกว่าหนูดีเกินไปหนูก็เลยงง
ครับ
<laughs> เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
นี่คือชีวิตคุณเนาะ
ใช่ค่ะ
อ่ะคบจากวันนั้นคืนในวันนั้นอะคบกันกี่เดือน
ประมาณ2-3 เดือนเนี่ยค่ะ
ทำไมมันเร็วจังวะสังคมแบบนี้หรือเขารับคุณไม่ได้จากที่คุณคลางคุณอะไร
ใช่ค่ะ รับได้พ่อแม่เขาก็รู้นะคะก็ไปเจอพ่อแม่พ่อแม่เขาก็รู้ว่าหนูแบบ ผู้ติดตามเยอะแล้วทำอะไรเงี้ยเขาบอกว่าเขาให้เหตุผลว่าพ่อแม่เขารับได้แต่ว่าญาติพี่น้องเขารับไม่ได้
เคยถามเหตุผลเขาไหมที่ว่า อ่ะหลังจากคบเลิกไอ้คนนั้นอีกไทม์ไลน์ระยะเวลาจะมีอีกคนหนึ่ง
หนูก็มี รุ่นน้องมาจีบซึ่งปกติหนูไม่ชอบเด็กเลยแต่ว่าเด็กคนนี้มีความคิดที่โตเป็นผู้ใหญ่ก็คือรับได้ทุกอย่างแล้วตอนนั้นหนูก็เพิ่งดังอะไรเงี้ย
ครับ
แล้วคนก็ตามไปด่าผู้ชายบอกเอาอีนี่มาเป็นแฟนได้ยังไงพี่บ้านมึงรับได้หรอผู้ชายก็คือ support หนูตามไปด่าทุกคนที่มาด่าหนูบอกเธอไม่ต้องไปตอบกลับเขาหรอกอะไรเงี้ยเราก็อยู่เฉยๆไว้แล้วพอมาตอนหลังๆก็น่าจะผิดที่หนูเอง
ครับ คือ
ก็คือหนู ขี้เบื่อผู้ชายดีเกิน <laughs> ไปคุยกับคนอื่นแล้วน้องก็เลยจับได้อะไรเงี้ยก็เลยทะเลาะกันบ่อย
พื้นฐานคนชื่อมีนาคือเจ้าชู้ป่าวะเจ้าชู้ไหมถามจริง
อ่าหนูก็คิดว่าหนูเจ้าชู้มั้งคะแต่ถ้าเวลาเจอคนที่ใช่หรือเจอคนที่รักหนูก็ไม่คุยกับใคร
อือฮึ ไอตัวที่อายุน้อยกว่าคุณก็รักนี่มีนา
ก็รักแต่ว่าเขาน่าจะดีเกินไปมั้งหนูน่าจะชอบผู้ชายแบดหน่อยๆ
เหรอ
ใช่ค่ะ
เวลาไลฟ์สดมีคนมาขอซื้อบริการมีบ้างไหม
โอ้โหเยอะมากค่ะ
เท่าไหร่ถึงมีนาจะไปอ่ะอยากรู้
บางคนหนูก็ด่ากลับถ้าหนูอารมณ์ไม่ดีอยู่แล้วทักมาเงี้ย
นี่คุณอารมณ์ดีป่ะคุณต้องถามก่อน
<laughs> ตอนนี้อารมณ์ดีอยู่ค่ะ
<laughs> เออ
ก็คือถ้ามีคนมาถามตอนอารมณ์ไม่ดีหนูก็จะด่ากลับบอกว่าคิดว่ากูเป็นอย่างนั้นหรอนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยหนูก็จะด่าแรงมากเลยค่ะแต่ถ้าหนูอารมณ์ดีอยู่อ่ะหนูก็จะบอกว่า500,000ค่ะไม่ค้างคืนนะคะชั่วคราว
ครับ ชั่วคราวนี้500,000
<laughs> เขาเลยบอก
คุณผมรู้คุณประชด
ใช่หนูประชดเขาก็บอกโห
น้องประชดแหละ
ผมสู้ไม่ไหวหรอกครับถ้าสัก10,000อะผมจะสู้หรือบางคนก็บอกเก็บเงินไว้ให้พ่อแม่ให้ลูกไหมคะไม่ต้องเอามาซื้อหนูแบบนี้หรอกค่ะ
ต้องบอกก่อนนะนางมีรายได้ไม่ธรรมดานะหนุ่มๆที่จะเข้ามา support นางหรือเข้ามาขอซื้อบริการอ่ะคุณเลิกคิดได้เลยอย่าหาว่าละลาบละล้วง
ค่ะ ค่ะได้เลยค่ะ
3 ปีที่ผ่านมาคุณบอกสถานะคุณโสด
ค่ะ
และคุณเอาเรื่องราวของการมีเซ็กที่คุณบอกว่าคุณไปผ่านมา
เซ็ก แหมโกค่ะมันก็ต้องเอาบ้าง ก็มีบ้างซื้อกินบ้างอะไรอย่างเงี้ย
นั่นแหละนี่คือถามหน่อยซื้อกินคุณซื้อกินยังไงอยากรู้
ซื้อกินก็จากพวกนายแบบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คุณซื้อนายแบบกินเหรอ
ใช่ จ้างมา entertain แล้วก็
มีอะไรกัน
ใช่ค่ะ
อยากรู้นายแบบเวลาซื้อกินคุณทำยังไง
ถ้าก่อนช่วงโควิดหนูจะไปบาร์โฮสค่ะหนูเหงาอะค่ะโกจ่ายคืนนึงก็เยอะอยู่นะ <laughs> ประมาณ
ประมาณ
ประมาณ2-3 หมื่นค่ะ
มีนาถามเลยดีหนูหน้าตาก็สวยเอาจริงๆทำไมหนูต้องไปซื้อกินแบบนั้นนะ
หนูไม่มีคนเข้ามาจีบเลยนะคะโกเวลาไม่มีคือไม่มีไม่มีเลย
เนี่ยแกบอกแกไม่มีคนเข้ามาจีบแต่คนก็จะมาขอซื้อกินคือแบบมา
คนมาขอซื้ออะใช่มีค่ะแต่หนูไม่ได้ขายอยู่แล้วไง
แล้วคนมาแบบไม่มีมาจีบบ้างเลยกับการอาชีพคุณที่มาไลฟ์สด
คนคิดว่ามีแฟนอยู่แล้วค่ะส่วนใหญ่
ฮะ สถานะคุณตอนนี้ปัจจุบันคุณโสดมา3 ปี
โสดสนิทไม่มีคนจีบเลยค่ะ
ทำเพราะที่เราโสดเพราะว่าอาชีพเรางี้เราตัดปัญหาตัดความรำคาญอย่างนั้นหรอหรือว่าผู้ชายที่เข้ามายังไม่ตรงกับที่เราต้องการ
อืมเวลามีเข้ามามันยังไม่ตรงกับที่เราต้องการค่ะเพราะว่าผู้ชายเดี๋ยวนี้สื่อตรงๆเลยว่าอยากได้ฉันอยากได้
อ่าฮะ แค่นั้นเอง
ใช่ค่ะ
ชีวิตนะระยะเวลา3 ปีซื้อกินมานับครั้งได้ไหม
รับได้ค่ะไม่ได้ซื้อบ่อย
ไม่ได้ซื้อบ่อย
ใช่ค่ะ
วิธีซื้อกินเล่าให้ฟังหน่อยดิ
ก็ หนูอ่ะจะรู้จักพวกในแบบสายเอ็นอะไรอย่างเงี้ยแต่หนูต้องเอาคนที่หนูสนิทที่เคยร่วมงานด้วย
ครับ ครับ
แล้วเรารู้ว่าแบบเออมันไอ้นี่ได้นะอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะดีลส่วนตัว
อืมอืมอืม ดิวส่วนตัวเลย
ใช่ค่ะ
ก็คือพาไปวิธีซื้อกินยังไงดูนอนค้างคืนหรือชั่วคราว
ใช่ ก็จะบอกว่าเออวันนี้ว่างจ้างมากินเหล้าแล้วก็จะใช้คำว่าจ้างมากินเหล้า
เออเออเออ
<laughs> ก็
ไปกินที่ไหน
มา กินที่คอนโดค่ะ
ที่นี่นะ
ใช่ค่ะ
แล้วไงต่อ
จ้างมากินเหล้าเขาก็จะกินเหล้ากับเราแล้วก็นอนค้างกับเราตื่นเช้ามาแล้วก็โอนเงินให้เขา
แค่นั้นเลย
ใช่ค่ะ
ครั้งละเท่าไหร่
ครั้งละ5,000หรือ10,000อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้โหผู้ชายนั้นมันทำไมมันโชคช่างโชคดีอย่างนี้วะได้ซ้ำน้องมีนาด้วยแล้วมึงยังได้เงินอีกโอ้ชีวิตนี้
แล้วหนูอยากจะบอกว่าหนูทำเต็มที่ผู้ชายแทบจะแบบว่าเออได้กำไรอ่ะ
จริงเหรอ
จริงค่ะหนูเป็นพวกแบบสายรุนแรงอะไรเงี้ยแต่หนูต้องหาผู้ชายที่สายรุนแรงด้วยกันถ้าแบบหนูไปรุนแรงใส่ผู้ชายผู้ชายบางคนตกใจเคยแบบตอนมีแฟนอย่างเงี้ยแล้วหนูชอบตบหน้าบีบคออะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
อืม
แล้วหนูไปทำกับผู้ชายเงี้ยผู้ชายก็จะตกใจเพราะผู้ชายไม่เคย
แค่นั่งคุยกูก็จะตกใจ เข้าเบรก2ครับผมยังอยู่กับน้องมีนาต่อจากนี้ไปในการถามอะไรที่รุนแรงไปขอโทษด้วย
ค่ะไม่เป็นไรค่ะ
ขอโทษไว้ก่อนเลยนะมีนาเป็นคนเปิดอยู่แล้วแล้วก็คุยได้ทุกเรื่อง
ค่ะ ใช่ค่ะ
ก่อนจะเปิดเนี่ยมีนายืนยันกับกล้องหน่อยยืนยันกับ FC หรือคนที่ดูคลิปนี้ว่าตัวหนูยินดีที่จะเปิดหน้าบอกนิดนึงเพื่อเป็นหลักฐานกลัวเดี๋ยวมันฟ้องกู
ได้ค่ะได้ มีนายินดีที่จะเปิดเผยทุกเรื่องยินดีเปิดเผยหน้าตานะคะเพื่อให้แบบสังคมได้รับรู้ว่าอาชีพแบบมีนาเนี่ยมันมีข้อดีข้อเสียยังไงนะคะ
หรออ้าวข้อดีก่อนข้อดีมีอะไรบ้างไหม
ข้อดีมีอะไรมั่งแน่นอนเลยค่ะได้เงินเยอะ
ได้เงิน
แน่นอนค่ะ
มีในระดับหนึ่งแหละเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่สร้างบ้านให้พ่อแม่ได้
ใช่ค่ะ ค่ะให้
มีอะไรอีกไหม
ข้อดีก็คือทำให้คนรู้จักเยอะอ่ะให้หนูได้เจอคนเยอะได้เจอสังคมที่เยอะขึ้นกว่าเดิมอ่ะอันเนี้ยหนูชอบ
แต่อย่าลืมเนี่ยสังคมคุณมันก็จะเป็นกลุ่มลับๆกลุ่มที่โชว์อะไรแบบนั้นอ่ะ
เข้าใจ
เขากำลังจะบอกว่ามันเหมือนกับว่าเราเวลาเราคบคนเราอยู่ในกลุ่มหนึ่งกลุ่มที่ดีมันก็จะส่งเสริมแต่พออยู่กลุ่มไม่ดีมันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งของหนูถือว่าหนูอยู่ในกลุ่มไหน
ค่ะ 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 การทำงานหนูอ่ะจะอยู่ในกลุ่มสังคมที่คิดไม่ดีกับหนูแหละ
ใช่ปะ
ใช่ค่ะ
อืม
แต่ถ้า
นี่โคบอยสัมภาษณ์นี่โคบอยก็ยังคิดไม่ดีกับหนูเลยนะ หยอกหยอกหยอกอ่ะเล่าให้ฟังหน่อยเราเจอคนในกลุ่มที่คิดไม่ดีแล้วเรามีวิธีแก้หรือมีวิธีหลีกเลี่ยงยังไงบ้าง
มีค่ะอย่างหนูเคยทำกลุ่มลับเมื่อก่อนอ่ะหนูก็จะไม่ได้ถอดหมดไม่ได้อะไรเคยถอดครั้งเดียวคือตอนไลฟ์สดอาบน้ำแต่เห็นไกลมากเลยค่ะคลิปหลุดคือจะเป็นคลิปนั้น
อืม อืม ครับ
คลิปเดียวแล้วก็คนจะแซวมาจนถึงทุกวันนี้ว่าแบบเอออาบน้ำให้ดูหน่อยนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยแค่คลิปเดียวที่หลุดค่ะกลุ่มเนี่ยเขาก็จะมองเราไม่ดีแล้วเป็นผู้หญิงง่ายๆแหละ
อือหืออือหือ ครับ อือหือ
เป็นผู้หญิงแบบเอ้ยแค่เอาเงินมาล่อก็ได้แหละอะไรอย่างเงี้ยแต่หนูจะมีวิธีแก้โดยการคุยกับคนในกลุ่มสมมติว่าเขาจะบอกว่าขอนู่นขอนั่นหน่อยนี่หน่อยอะไรเงี้ยหนูก็จะบอกว่า
อือหือ
หนูอ่ะมาทำเนี่ยเพราะหนูรักอาชีพนี้และก็รักทุกคนที่อยู่ในกลุ่มนี้จริงๆ
อืม
ช่วยให้เกียรติหนูหน่อยถ้าใครให้เกียรติหนูหนูก็ให้เกียรติคุณอะไรเงี้ย
อืม ครับ ครับ
พอตั้งแต่นั้นมาคนในกลุ่มไม่เคยพิมพ์ทะลึ่งกับหนูเลย
อืม
แล้วก็ให้เกียรติหนูตลอดบอกว่าคิดถึงมีนาจังวันนี้ไปไหนมากินข้าวหรือยังคือจะเป็นคำถามแบบนี้หมดเลย
กลุ่มนั้นเข้าไปดูอะไรคุณบ้าง
เข้าไปดูส่วนใหญ่หนูจะพูดเรื่อง 18 บวกแล้วก็แบบโชว์ใส่ชุดชั้นในอะไรเงี้ยเพราะว่าหน้า
อืม
Facebook หนูจะไม่ค่อยโชว์แบบนั้นอยู่แล้วอะไรเงี้ย
เคยพลาดไหมแบบเห็นจุกเห็นแพรมเคยเลย
เคยค่ะ เคยแค่เห็นจุกอย่างเดียวค่ะ
เคยเห็น
ค่ะ
แล้วเห็นแล้วทำไงมั้งรู้สึกไง
เห็นแล้วทำไงหน
มันพูลาดละโอ้ยแล้วโลกออนไลน์มันเป็นอะไร
ถ้าในกลุ่มลับ ไม่เรียกว่าพลาดเราตั้งใจมากกว่าเพราะเราได้รับค่าจ้างเขาต้องการอย่างนั้นโอเคเราก็ให้เห็นไปแต่เราก็ต้องมั่นใจว่าของเราดีด้วยเราถึงจะกล้าโชว์แบบนั้น
อืม อ๋อเหรอ
ใช่ถ้าของเราไม่ดีเราก็ไม่กล้าโชว์อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
37 แล้วเนาะแม่งไม่ดีได้ไงเนาะจำลองเหตุการณ์วิธีพูดวิธีเรียกเปิดกล้องมาปั้ง5 4 3
สวัสดีค่ะทุกคนคิดถึงมีนากันไหมอะคะวันนี้อยากดูอะไรของมีนาไหมเอ่ยอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆหนูก็จะให้แค่ดูแค่จุกอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะบอกว่าเออเนี่ยมีนามีเรื่องจะเล่าให้ฟังนะคะสมมุติว่าวันนั้นน่ะมีนาไปอย่างนี้อย่างนี้กับผู้ชายมาอุ้ยมันคนก็จะชอบฟังอะไรแบบนี้
คนชอบอะไรที่มันเป็น18 บวก2แง่2ง่าม
หนู ใช่ ถ้าเกิดกลุ่มลับทั่วไปเดี๋ยวนี้จะเป็นผู้หญิงที่ช่วยตัวเองหรือว่าเป็นกลุ่มที่แบบน้องออยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ
แต่หนูอาจจะไม่มีการแบบช่วยตัวเองหรือว่ามีอะไรกับคนอื่นให้ดูอะไรเงี้ยไม่ค่ะ
ไม่เลยแต่แล้วถ้าคุณบอกผมอย่างเมื่อกี้มันไปเจอกับผู้ชายคนนั้นมาแซบมาเท่ากับว่าคุณเอาเรื่องเซ็กของคุณประสบการณ์เซ็กที่ไม่ได้เอามาโชว์
ไม่หนู ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็มาเล่าให้ฟัง
ใช่ค่ะหรือประสบการณ์ของเพื่อนที่มาเล่าให้หนูฟังหนูก็จะเอามาเล่าให้คนนั้นฟังแต่หนูไม่ได้บอกว่าเป็นของเพื่อนค่ะหนูก็จะบอกว่าเป็นของหนูมันคนมันจะอินมากกว่า
เอาคนจะอินมากกว่าอ๋อกูไปเจออย่างนี้มานู่นนี่นั่น่มา
ใช่ค่ะถ้าบอกว่าเป็นของคนอื่น ใช ค่ะใช่
สนุกมากเทปนี้ใครนะครับที่ชอบเทปนี้นะครับอยากให้ผมมาสัมภาษณ์น้องมีนาอีกรอบนึงนะ
ค่ะ
ยินดีแนะนำมาได้หรือเข้าไป inbox
เรื่องแรงกว่านี้ก็ได้ค่ะหนูยินดีค่ะ
เนาะยินดีเนาะจริงๆเอา
<laughs>
soft ๆก่อนเพราะว่าเดี๋ยวน้องมีนาต้องไปทำงานที่อื่นนะครับ
ค่ะ
ต้องบอกกันนะครับรายการเรานะครับไม่ได้แนะนำหรือชักชวนให้คนดูมาทำตามเราแค่เป็นสื่อกลางที่มาเปิดเผยมุมมองจากคนที่มีอาชีพด้านมืดหรือด้านเทาว่าเพราะอะไรเหตุใดทำไมเขาถึงเลือกทำอาชีพนี้เทปหน้านะครับจะให้โกบอยไปสัมภาษณ์ใครคอมเมนต์มาข้างล่างนะครับหรือจะ inbox มาที่แฟนเพจ KoBoyKrush ก็ได้วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ KoBoyKrush ฝากติดตาม IG หรือ Facebook หนูดิ
Facebook ดีกว่าค่ะเรวดีย้อมสี
Facebook นะคนตามนาง 2 ล้านกว่าเลยเนาะ
2 ล้านกว่าค่ะ
โอ้ยผมนี่ถือว่าผมโชคดีเป็นหนึ่งที่เป็นเพื่อนเขานะฮะวันนี้ขอบคุณน้องมีนามากได้ความรู้แล้วก็
ค่ะ ขอบคุณ
บอกตรงๆว่าสนุกช่วงท้ายๆ เนาะดูแลสุขภาพด้วย
<laughs> ค่ะเหมือนกันนะคะ
มีอะไรก็เดี๋ยวจะเรียก อะไรนะได้มีโอกาสได้ดีลงานได้ทำงานกันต่อ
ได้ค่ะได้ยินดีค่ะ
ขอบคุณครับวันนี้เราสองคนลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ค่ะ
มีนาขอบคุณครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะโก